สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 นายสุริยัน หงส์วิไล โฆษกศาลยุติธรรม อธิบายสิทธิและกระบวนการทางศาลจากกรณีหนุ่มไรเดอร์ออกรายการทีวีเล่าเหตุการณ์ถูกยื่นฟ้องคดีรับของโจรต่อศาลจังหวัดเชียงรายว่าจากการตรวจสอบข้อมูลทราบว่าเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2568 พนักงานอัยการจังหวัดเชียงรายเป็นโจทยื่นฟ้องนายวจำเลยที่ 1 นายพจำเลยที่ 2 ซึ่งเป็นหนุ่มไรเดอร์ เป็นคดีอาญาหมายเลขดำฐานความผิดร่วมกันปลอมเอกสารราชการร่วมกันใช้เอกสารราชการปลอมและรับของโจรโดยโจทก์นำตัวจำเลยทั้งสองมาส่งศาลจังหวัดเชียงรายซึ่งศาลได้สอบถามเรื่องทนายความ จำเลยที่ 1 แถลงว่าจะหาทนายมาเองส่วนจำเลยที่ 2 ต้องการทนายความและขอให้ศาลตั้งทนายความ ศาลจึงมีหนังสือขอแรงทนายความให้จำเลยที่ 2 กำหนดนัดสอบคำให้การและดำเนินการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในคดีอาญาวันที่ 13 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาหลังเสร็จสิ้นกระบวนการสอบคำให้การในวันดังกล่าวศาลมีคำสั่งให้หมายขังจำเลยทั้งสองเว้นแต่ได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวในวจำเลยที่ 1 ได้ยื่นคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราววางเงินสด 50,000 บาทเป็นหลักประกันศาลมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว จำเลยที่ 1 ไปในวันนั้น ส่วนจำเลยที่ 2 ไม่ได้ยื่นคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวและไม่ปรากฏว่ายื่นคำร้องขอติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับตรวจสอบหรือจำกัดการเดินทางของบุคคลในการปล่อยตัวชั่วคราวแต่อย่างใดศาลมีอุปกรณ์เพียงพอและพร้อมติดตั้งต่อมาวันที่ 19 ตุลาคม 68 เวลา 14:21 น.บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัดมหาชนยื่นประกันภัยอิสรภาพวงเงิน 50,000 บาทขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่ 2 ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวและมีคำสั่งออกหมายปล่อยในวันนั้น โฆษกศาลยุติธรรมกล่าวเพิ่มเติมว่าศาลยุติธรรมมีนโยบายในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลยมาอย่างต่อเนื่องศาลทั่วประเทศเปิดทำการเพื่อรับคำร้องและพิจารณาคำร้องขอให้ปล่อยตัวชั่วคราวทุกวันไม่มีวันหยุดการอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมีการใช้มาตรการต่างๆแทนการเรียกหลักประกันได้แก่การตั้งผู้กำกับดูแลถูกปล่อยตัวชั่วคราว หรือการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับตรวจสอบหรือจำกัดการเดินทางของบุคคลในการปล่อยตัวชั่วคราวเพื่อให้ผู้ต้องหาหรือจำเลยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดีโดยไม่จำเป็นต้องใช้หลักทรัพย์แต่เพียงอย่างเดียวอันเป็นการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและขยายโอกาสในการปล่อยตัวให้แก่ผู้ต้องหาหรือจำเลยดังนั้นแม้ผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไม่มีเงินหรือหลักทรัพย์ก็สามารถยื่นคำร้องขอใช้มาตรการอื่นแทนได้